มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คดีพลิกอีกรอบหลังพีเคบอกจะกลับไปจีบอดีตภรรยาใหม่อีกรอบหนึ่ง จากกรณีที่มีกระแสข่าวว่าดีเจพีเคปิยวัฒน์ออกมายอมรับว่าพลาดไปแล้วขอจีบโยเกิร์ตอดีตภรรยาอีกครั้ง อยากเห็นหน้าทุกเช้า ล่าสุดนะคะพี่ชายทางด้านของพี่ชายหนุ่มพีเคออกมาตอบกลับข่าวดังกล่าวอีกแล้วค่ะโดยทางด้านหนุ่มชลทิศเข็มเพชรพี่ชายได้ออกมาโพสต์ข้อความแชทที่คุยกับพีเคยอมรับกับว่าตัวเองนั้นเป็นแค่ข่าวเก่าที่ถูกสื่อนำมาปั่นเท่านั้น วันนี้ออกไปทานสุกี้ MK นัดเจอน้องชายไปคริสตัลพาร์คถือโอกาสเทศนาหลายเรื่อง ก่อนไปเห็นเรื่องราวตัวเองกับน้องในฟีดนึกในใจเดี๋ยวไปผู้คนต้องมองแน่พอไปโลกแห่งความจริงไม่ใช่โลกโซเชียลผู้คนไม่มีใครสนใจต่างตั้งใจกันทำมาหาแหลกกัน ในช่วงเศรษฐกิจวิปโยคแบบนี้ พอแยกกันได้3นาทีมีข่าวอะไรขึ้นมามากมายคนส่งมาเต็มเลยเตรียมอาละวาด บอกแล้วให้เงียบยังไม่หยุดหรอน้องบอกเปล่าเลยเขาปั่นกันก็เลยโอเคงั้นปล่อยไม่ต้องส่งมาให้ดูแล้วกันจ้าเล่าตรงนี้แล้ว คดีพลิกอีกรอบหลังพีเคบอกจะกลับไปจีบอดีตภรรยาใหม่อีกรอบหนึ่ง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ